สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพามาเปิดรายการที่นอกสถานที่ในวันอากาศดี
ใช่
เราก็จะพาไปดูคลิปเก่าของเราที่เราไปถ่ายไว้ตอนไปเที่ยวอิตาลีเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว เป็น
เราไปที่โรม
อ่า เราไปที่โรมเมืองเดียว ตอนที่เราไปเนี่ยมันเป็น flight ออกตอนเจ็ดโมงเช้า เราก็กะว่าเราจะต้องไปเช็คอินก่อน
อือฮึ
ประมาณตีสี่ไม่เกินตีห้าเราต้องได้เช็คอิน
อือฮึ
แล้วจากเมืองของเราไปสนามบินแมนเชสเตอร์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะต้องออกจากบ้านตอนตีสามก็ถ้าจะให้ไปรถบัสอ่าอาจจะมี delay รถบัสก็เหมือนเมืองไทยก็คือเอาแน่เอานอนก็ไม่ค่อยได้ค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะไปนอนที่สนามบินก่อนหนึ่งคืนเพื่อไปรอเช็คอินอ่ารถไฟเที่ยวดึกที่สุดตอนนั้นที่หาได้แล้วก็ที่ราคาถูกก็คือไปถึงตอนเที่ยงคืน เราก็เลยไปนอนที่สนามบินแมนเชสเตอร์เพื่อรอเช็คอิน แต่ผลปรากฏว่านอนไม่ได้เลย
วุ่นวายมาก
สภาพไม่เหมาะแก่การนอนไม่เหมือนสนามบินเมืองไทยที่ยังหามุมสงบได้ แต่อันนี้ไม่ไม่ได้เลยจริงๆ
ดอนเมืองยังพอมีที่แบบที่เอนหลังอะ
เราเราเคยนอนมาแล้วสุวรรณภูมิก็นอนมาแล้วเพื่อรอขึ้นเครื่อง ดอนเมืองก็นอนมาแล้ว แต่ที่แมนคือไม่ไหว ก็สรุปว่าคืนนั้นไม่ได้นอนเพลียมาก เราออกจากบ้านเราตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่สามทุ่มเพื่อไปอยู่สนามบินเพื่อรอที่จะเช็คอินตอนตีห้าไม่ได้พักขึ้นเครื่องบินไปปุ๊บก็ไม่ได้นอนฝรั่งแย่งที่นั่ง
สาม
แต่ตอนนั้นคือไม่มีแรงจะไปต่อสู้อะไรแล้ว
อืม
เพราะว่าง่วงและหมดพลัง เพราะฉะนั้นที่ทุกคนจะเห็นในคลิปนี้ก็คือจะเป็นเราที่ยมยมเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าเนาะแล้วก็พอไปถึงที่โรมก็เจออุณหภูมิสามสิบเอ็ดองศาร้อนมาก จนเราบอกว่าถ้าเกลียดใครอ่ะให้บอกให้มันไปอิตาลีหน้าร้อน คือมันร้อนแบบร้อนมากๆ แล้วทุกคนก็จะด่าแล้วว่า ก็มาจากเมืองไทยนี่ แค่นี้ไม่น่าจะบ่น เมืองไทยร้อนกว่านี้นี่ แต่อยากจะบอกว่าเมืองไทยร้อนอ่ะ แต่เมืองไทยมีห้องแอร์นะ
อย่าเพิ่ง spoil แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น
เออ
spoil กันนะโอเค
อ๋อโอเค
ไปเจอไปเจอกันวันแรกเลยครับ ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงโรมค่ะ เพิ่งมาถึงหลังจากการเดินทางอันเหน็ดเหนื่อย ตอนนี้อยู่บนรถไฟขบวนที่ชื่อว่า Leonardo da Vinci Express เพื่อที่จะนั่งเข้าเมือง อารมณ์ Airport Link ตอนนี้อากาศร้อนมาก ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย สามสิบกว่าองศา คิดว่าเสื้อที่เอามาจะไม่ได้ใช้ จะจะจะใส่แต่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเท่านั้น
Dear passengers, we invite you to take the train ticket with you, ready to be shown to the train staff that are now checking tickets. Thank you for your cooperation. We wish you a pleasant journey.
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมที่พักของเราที่อิตาลีค่ะ โรงแรมชื่อว่า Hotel Virginia แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น จะออกไปหาข้าวเย็นกิน หลังจากที่ เช็คอินแล้วก็สลบ <laughs> เกือบจะเป็นไหลตาย
<laughs>
ทางเราก็ขอหลับก่อนหนึ่งงีบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าไปเดินเล่นชมเมือง ด้วยความที่มันเป็นหน้าร้อน ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าแบบ มันปิดแล้วก็ช่างมัน แต่ว่าฟ้ายังไม่มืด แล้วก็เดินเล่น แล้วก็
ที่เราที่เราต้องมาพักผ่อนก่อนเพราะว่าเราไม่ได้นอนตอนกลางคืนไง เราจะเดินไปหาอะไรกินฮะ ทำเป็นโค้งสวยงามมากใหญ่โตมาก นี่ยังเป็นแค่ จุดรีพับบิก้าเล็กๆเขาเขียนในอินเทอร์เน็ตนะ กำลังรอกินไอติมนะ ชื่อว่า จอห์นนี่กาโล เป็นร้านที่ติดกับสถานีเมโทรใช่ไหม ริพับบิก้า แมงโก้ เป็นไงบ้าง ดีไหม
ไอติมอ่ะ
ไอติมมะม่วงและก็ เมลอน ในราคา สามจุดห้า ยูโร คัสตาร์ดเค้ก
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ส่วนที่อ่านเองนะ ตามภาษาอังกฤษคือ Piazza del Popolo แต่ภาษาอิตาลีอาจารย์อีกอย่าง ตรงนี้เป็นเหมือนจัตุรัสเขาบอกว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ People Square
อ่า
จัตุรัสของประชาชนอะไรอย่างนี้มั้ง เป็นจุดที่ถ้าคนมาโรมจะต้องมาเช็คอิน จุดนี้เป็นจุดแรก เป็นจุดสำคัญของเมืองอะไรเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเป็นลานประหารช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นๆ
เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆครับ
เนื่องจากมันเป็นวงกลม ถ้ามองจากข้างบนมันจะเป็นกลมๆ อยู่ตรงกลางเมือง
เหมือนว่าทางนี้จะเดินไปจุดชมวิวข้างบนนะ
อ่าอาจจะเป็นขึ้นดอยไปอะไร
ซึ่งไกลเราจะไปแค่นี้ก่อนไป
เออ จะหาที่กินข้าวกัน เพราะถึงแม้ว่ามันจะสว่างก็จริง แต่ว่านี่มันก็จะสองทุ่มแล้ว และจากการสันนิษฐานของเราเราจะ กลับไปใช้อีตั๋วเมื่อกี้ไม่ทัน เพราะมันเลยหนึ่งร้อยนาที
อ๋อพูดเรื่องตั๋วก็ได้นี่ว่าเราซื้อตั๋วแบบ
วันนี้เราใช้
ร้อยนาที
วันนี้เราขึ้นเมโทรด้วยตั๋วที่ใช้ได้หนึ่งร้อยนาทีในราคา หนึ่งจุดห้า ยูโร แต่เรางงกับประเทศอิตาลีมากเลยว่าเราไม่สามารถซื้อตั๋วรถด้วยบัตรได้อะ
อ่า ตู้มันไม่ค่อย
ไม่ทันสมัย
ไม่ค่อยทันสมัยไม่ใช่ดิจิตอลแบบจริงจัง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
ร้านอะไรก็ไม่รู้
จำชื่อไม่ได้ ก็อยู่ใกล้ๆจตุรัสเนี่ยพี่กวางสั่งอะไรนะ
ปลาหมึกทอด
สปาเกตตี้
ต้องอันเนี้ยบีบเหรอ
หอย หยิบนิดนึง Enjoy
อีกคือปลาหมึกทอดหน้าวัดพระสิงห์
ไม่ครับไม่ครับ
อืมอร่อยจังเลย เฟตตูชินี่หมึกดำซอสอะไรก็ไม่รู้
แล้วของแกงล่ะ
ของพี่แก๊ปคือสปาเกตตี้ใส่หอยลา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 ย
ข้างหลังของผมนะครับ คือบันไดสเปนนะครับ เป็นที่ฮอตฮิตของคน นักท่องเที่ยว สาเหตุที่มันตั้งชื่อว่าบันไดสเปนเพราะเมื่อก่อนตรงเนี้ยเคย
อืม
มีสถานทูตสเปนตั้งอยู่ตรงนี้
ตอน
นี่ความรู้แบบ
ตอนที่เราไปโตเกียวอ่ะมันก็มีจุดเล็กๆเรียกว่าบันไดสเปนเหมือนกันนะตรงย่านชิบูย่าถ้าเราจำไม่ผิด
คนสเปนชอบทำบันไดเหรอ
เราก็เลยสงสัยว่าอีบันไดสเปนนี่มันไปอยู่ทุกประเทศหรือเปล่าวะอ๋ออันนี้คือต้นตำรับของมันเหรอ
มีร้อยกว่าขั้น
อ่ะถือ
อ่ะเฮีย
เหมือนดอยสุเทพเนี่ยเหรอต้องเดินนับขั้นขึ้นไป
เขานับกันเขานับกัน ร้อยสามสิบกว่าขั้นอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้สูงมากไง ก็ค่าบันไดครับอิสจัสบันได
มันแบบเป็น layer ไงแล้วคนก็ยืนอยู่แบบเป็นจุดๆแล้วก็
ชมเมือง
ก็คงคิดว่าสวยดีตรงนี้เป็นย่านช้อปปิ้งแบรนด์เนมไม่เหมือนซอยเมื่อกี้น่าจะเป็น high street ธรรมดาอันนี้เป็นแบบ Gucci Prada Chanel Dior ทั้งหลายแหละ
ตรงนี้เป็นน้ำพุน่ารัก ทุกคนจะโยนเหรียญตรงนี้นะครับ
อ่ะ ก็เห็นโยนกันทุกที่อ่ะ
ที่ไหนมีน้ำพุ คนเยอะมากครับต้องระวังโจรด้วยนะครับ
เออใช่ใช่
ฉันจะนั่ง
อันตรงนี้เนี่ยเรียกว่า ฟอนทาน่าทรีโทเน่ ฉันอ่านถูกไหมคะคุณกิติคะเดี๋ยวทางเราจะใส่ข้อมูลให้เป็นตัววิ่งนะคะ
อ่าเคย
ก็ขอจบสำหรับวันนี้ไว้ก่อนเป็นวันที่ไม่มีอะไรมากเพิ่งมาแล้วมันก็เหนื่อย คิดว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าแล้วไปเที่ยวให้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวไปหาอะไรเย็นๆกลับเข้าที่พักเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เราจะเดินกลับเป็นการย่อยอาหาร
เพราะว่าเราใช้ไอ้ตั๋วรถ
เพราะมันเลยเวลาที่เราจะขึ้นรถ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนาทีไม่ได้แล้ว
ซื้อใหม่ก็ได้นี่นะงกอะไรนักหนาเนี่ย
ก็